สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมครับ วันนี้มาส่งงานสเกลไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Bell สองศูนย์หก หรือ Jet Ranger เองติดตั้ง GPS กล่อง H1 นะครับ เซตนี้ครับ ลูกค้าจัดพร้อมวิทยุ พร้อมแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน จบอยู่ประมาณ พร้อมบินเลยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ ได้เซตนี้เลยครับ ก็ ลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากทำไปหลายลำ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันครับ <laughs>
สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมครับ วันนี้มาส่งงานสเกลไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Bell สองศูนย์หก หรือ Jet Ranger เอง ติดตั้ง GPS กล่อง H1 นะครับ เซตนี้ครับ ลูกค้าจัดพร้อมวิทยุ พร้อมแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน จบอยู่ประมาณ พร้อมบินเลยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ ได้เซตนี้เลยครับ ก็ ลำนี้ก็ไม่มีอะไรมากทำไปหลายลำ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันครับ